จุดตรงนี้ครับวันที่ 12 เดือน 10 ปี 2021 เซ็ตไม่สามารถทำ high ในรอบนี้ได้นะฮะ ขึ้นไป ยืนสูง ไอจุด high เนี่ยมันก็ถือว่า high อยู่ 1,646 จุดเนี่ยก็ถือว่า high แต่ว่ามันยืนไม่ได้ไง แล้วก็ลงมาปิดนะครับที่ 1,643 ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีนะฮะ ถ้าเกิดมองว่าเป็นการพักตัวในคืนนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ นี่ก็คือขาที่ขึ้นมานะเนื่องจากไปชนแนวต้านเดิมในอดีต เนี่ยผมจะอธิบายนะขึ้นพักแล้วก็ชุดเนี้ยเตรียมทะลุใช่ไหมแต่ทะลุขึ้นมา3แท่งนี้เป็นแท่งแดงหมดนะฮะก็มองว่ามันอาจจะเป็นการพักโซนนี้เพื่อที่จะยังขึ้นต่อได้หรือเปล่านะเพราะ ช่วงนี้ก็แบงก์ก็เริ่มกลับตัวมานะหุ้นตัวใหญ่ๆก็เริ่มกลับตัวหุ้นเซ็ต50ก็เริ่มกลับคืนมาแล้วก็ต้อง ลุ้นต่อไปนะต้องเรียกว่าช่วงนี้คือการลุ้นแบบเยี่ยวเหนียวเลยนะครับนะเพื่อที่จะขึ้นไปแตะที่ 1,658 จุดนะแต่ถ้ายืนไม่ได้ ประเด็นคือถ้ายืนไม่ได้จะยังคงวิ่งอยู่ในกรอบ swing trade ตรงนี้นะครับซึ่งแนวรับค่อนข้างต่ำนะ1591 นะครับช่วงนี้ เตรียมเงินสดไว้ให้ดีอย่าเพิ่งไปขยี้นะลงมานิดเดียวอย่าเพิ่งขยี้นะครับอ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมพืชครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดก่อนที่จะไปเข้าสอบเดี๋ยวเรามาติวกันสัก5นาทีนะครับประจำวันพฤหัสที่14ตุลาคม14ตุลานะวันนี้ปี2564ครับผมมีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูทีละตัวครับ ตัวแรกคือ ASP กลับตัวเรียบร้อยแล้วแนวรับเป๊ะนะฮะ 3.5 แนวต้าน 3.76 ครับ ถัดมาคือ BAF กลับตัวเช่นกันแนวรับ 29.5 นะครับ Ditto สวยมากกลับตัวแล้วด้วยนะฮะแนวต้าน 20.1 ครับ แนวรับใช้ 17.5 ได้นะครับ ถัดมาคือ ERW อันนี้ fail นะ ก็รอแล้วกันฮะแนวรับประมาณ 3.1 ครับ ถัดมาคือ ITD ชุดนี้เป็นลักษณะของการเจาะทะลุนะครับก็แนวรับ 2.4 ครับแนวต้านใกล้สุดคือ 2.56 แล้วก็ KGI ชุดนี้น่าจะเด้งเพราะว่าอยู่ในโซนของแนวรับเนาะตรงนี้ไม่มีจุดเข้านะครับแนวรับแถวๆ 6.2 แนวต้าน 6.8 ครับ ถัดมาคือ RJH อันนี้น่าสนใจนะเนี่ย นี่น่าสนใจนะก้อนเบิ่มเลยนะฮะนะ ถ้ามองใน time frame day จะมองเป็นการกลับตัวนี้แทบจะเรียกว่าตีเข้าข้างตัวเองเลยนะ ก็คือขึ้น พักทะลุเอาอย่างนี้เลยเหรอวะนะลงมาย่ออีกสักนิดหนึ่งได้ไหมเนี่ย นะมันจะได้เป็นลักษณะของการขึ้น พักแล้วก็ทะลุนะครับอ่ะรอดูจังหวะแนวรับแล้วกันโซน 31 บาทครับ ถัดมาคือ SSP นะครับ มีการกลับตัวให้เห็นแล้ว แนวรับ 12.7 นะครับ แนวต้าน 13.7 ถัดมาคือหุ้น T ไอ้ <laughs> นี้หลอกชอบหลอกนะฮะโซนนี้เป็นโซนพักนะครับ ไปถึง แนวต้านแล้ว 70 ตังค์แนวต้านถัดไปคือ 1 บาทนะครับ ต่อมาคือทาคูนิทาคูนิตรงนี้ มองว่าไม่แรงเท่าไหร่นะ อันนี้ไม่แรงเท่าไหร่ แนวรับตรงนี้ได้ฮะ 1.47 แนวต้าน 1.67 ครับ แล้วก็ Work เป็น sideway up นะครับ แนวรับจะอยู่ที่โซน 23.5 ครับ แนวต้านนี้มองข้างบนเลยนะฮะ 26.5 อีกสูตรหนึ่ง มีอูบิวตี้นะครับ บิวตี้แนวรับ 1.65 ครับ แต่ว่านะ เขาเล่นเราหนักเหลือเกินนะฮะ ก็ รอดูแล้วกันว่าจะมีการหลอกอีกหรือเปล่านะครับ ต่อมาคือโคแมน โคแมนนี้มีการกลับตัวค่อนข้างสวยกลับตัวมาหลายรอบแล้ว แนวต้าน 6.15 รอบนี้คิดว่าอาจจะยืนได้นะครับ แล้วก็ HTC นะ ชุดนี้กลับตัวเรียบร้อย แนวต้านใกล้สุด 37.49 นะครับ แล้วก็แนวต้านถัดไปคือ 38.75 ITD พูดไปแล้ว NNCL อันนี้สวยมาก นะ อันนี้สวยมาก แนวต้าน 2.76 ครับ แนวรับ 2.60 ครับ พาโก้ พาโก้นี่กลับตัวนะครับ แนวต้าน 3.4 ครับ พิโคอันนี้ข้ามไปเลยนะฮะS11 กลับตัวแล้วนะครับ ลุ้นให้ยืนเหนือ 7.1 ถ้ายืนเหนือ 7.1 ปุ๊บ เป็นการกลับตัวใน secondary 10 นะครับ ก็ จะขึ้นแล้วนะ ถัดไปคือเป็นรอบของขาขึ้นนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายซัตโก้ตรงนี้ต้องบอกว่าโหโคตรสวยนะครับนะระยะในการสะสม volume แบบเนียนๆเรียบๆเห็นไหม นะไม่มี volume เลยนะครับในชุดนี้แล้วก็มีการกลับตัวตรงนี้ในคลื่นย่อยนะครับ ในชุดนี้นี่นี่นี่ นะครับ ในรอบเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ ครึ่งเดือนนะประมาณครึ่งเดือน กลับตัวเรียบร้อยแนวต้านที่ใกล้ที่สุดคือ 3.46 แนวต้านถัดไปคือ 3.5 นะครับ ตรงนี้ผมว่ามีคนรอเล่นอยู่นะครับอ่ะ สำหรับ ช่วงแรกของรายการใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดสามารถไปเฝ้าได้เลยครับส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อครับ ตรงนี้นะครับผมขอประชาสัมพันธ์2เรื่องเนาะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero สามารถสนับสนุนโดยการสมัครเป็นสมาชิกได้นะครับกดที่ลิงก์นี้หรือว่ากดที่คำว่าสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับอยู่ที่ใต้คลิปมีทุกคลิปนะเครื่องเพื่อนๆถ้าเกิดมันไม่ขึ้นคำว่าสมัครนะครับให้กดที่ลิงก์นี้ได้เลยเนาะนะ สำหรับคนที่สมัครเป็นสมาชิกนะครับคุณจะได้คลิปพิเศษพิเศษนะก็จะมีการบ้านหุ้นทุกวันอาทิตย์มีการอัปเดตเซตทุกวันพุธแล้วก็จะมีการ stream สดนะครับทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะเวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา30 นาทีนะถ้าเกิดมีวันหยุดในช่วงวันจันทร์เราจะเลื่อนเป็นวันอังคารนะครับถ้ามีวันหยุดช่วงวันศุกร์เราจะเลื่อนเป็นวันพฤหัสนะแต่ทุกๆสัปดาห์จะมี stream สดทั้งหมด2ครั้งนะครับถามตอบคำถามหุ้นกันสดๆได้เลยพิเศษจริงๆสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับใครที่อยากจะลงทุนในหุ้นระยะยาว กินกำไรกันยาวๆเติบโตกันเป็นเด้งๆนะครับอาจารย์ภูมินะครับเตรียมเปิดคอร์สหุ้นเด้งรุ่นที่3นะใครที่สนใจนะครับ อยากจะเป็น VI แต่ว่าไม่ได้นานจ๋านะ VI ของอาจารย์ภูมินี่คือจะไม่เกิน1ปีนะครับถือสั้นประมาณช่วง1เดือน3เดือน6เดือนแต่ไม่เกิน1ปีแน่นอนนะ คุณจะได้เห็นการเติบโตที่ชัดเจนนะครับ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @moneyhero ที่ขึ้นไว้อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อนะครับ Advance อาการเป็นยังไงบ้างครับ Stop Loss 192 อาจารย์มองว่ายังไงครับมีโอกาสที่จะไปต่อไหม ไม่เห็นทุนเนาะนะไม่ได้บอกทุนมา Advance นะครับ ตอนนี้เป็นโซนพักเก็บของครับถ้าเกิดเราได้แถวแถว190 น่าจะดีนะ Stop Loss 192 คิดว่าสูงเกินไปครับต้องต่ำกว่า 190 เอาไว้ โซนนี้189 188 อะไรประมาณนี้นะครับ อาจารย์พืชครับ TTCL ทุน 4.64 ตั้ง Stop Loss ที่ 4.34 รอขายแนวต้าน 5.5 แบบนี้ได้ไหม ขอดู TTCL นะครับเปิดมา Stop Loss วางไว้ที่เท่าไหร่ 4 จุดนี่ไหม 4.3 ไหม Stop Loss 4.34 ได้ครับนะครับทุนสูงไปเนาะนะทุนค่อนข้างสูงนะครับควรให้ได้แถวแถวนี้ฮะนะแถวแถวนี้น่าจะดีครับแล้วก็ไปขาย 5.5 น่าจะได้นะครับBSBM ทุน 1.73 Stop Loss 1.7 ค่อนข้างแคบนะฮะ Target 2 บาทโอเคไหม BSBM Target 2 บาทเลยนะฮะเป็นแนวต้านจิตวิทยาเนาะ โอเค Stop Loss 1ได้ครับนะครับแนวนี้ได้ครับ ให้ความสนใจหุ้น Star STA เนาะผลประกอบการดีทรงกราฟยก low ยก high ยืนยันว่าเป็น uptrend หรือยัง เป็นการกลับตัวในคลื่นย่อยยังไม่ใช่ uptrend นะครับนะ การที่จะเป็นเทรนขาขึ้นหรือว่า uptrend เนี่ยจะต้องเกิดอย่างน้อยก็ใน secondary trend นะครับจะไม่ได้เป็นคลื่นย่อยอย่างนี้ ผมจะให้ดู STA เนี่ยอันนี้เพิ่งเกิดในคลื่นย่อยเท่านั้นนะฮะ เห็นไหมมันเพิ่งเกิดในคลื่นย่อย เขาจะต้องมีการทำ high ในรอบนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็ทิ้งตัวลงมา แล้วก็กลับตัวขึ้นไปนี่มันถึงจะเป็น secondary trend นะครับอรุณสวัสดิ์ค่ะ ขอเรียนถามจากประสบการณ์ค่ะ หลังจากที่ทำ wave 5 ราคาจะลงลึกได้แค่ไหนคะ หืม <laughs> ถ้าคุณรู้ถึงแม้กระทั่ง wave 5เนี่ยนะครับ คุณก็ต้องไล่ ABC เป็นนะครับ 1. หุ้นพื้นฐานดีถึงปานกลาง 2. หุ้น turnaround อะไรผมไม่ค่อยเข้าใจคำถามนะฮะ ลองไปศึกษาเนาะ Elliott Wave นะครับ หลังจาก wave 5 ชุด A จะลงไปได้ถึงไหน โอเคนะครับ ไอล่านะทุน 2.13 stop loss 2.10 แนวต้าน 2.24 ถูกไหมถ้าดูแค่นี้นะ ใช้ได้เลยนะครับ โอเค ขอดูไอล่าเนี่ยมันมีคนเล่นไหมเนี่ย ค่อนข้างน้อยนะฮะ เออ นะ ถ้าเล่นสักหลักหมื่นเนี่ย พอจะได้อยู่ stop loss เขาวางไว้ที่ 2.10 อาจจะดูสูงไปนะ มันจะดูสูงไป 2.04 เนี่ยน่าจะได้นะครับ แล้วก็แนวต้าน 2.24 โอเค ใกล้ถึงแล้ว จริงๆ ถึงไปแล้วด้วยนะครับ น่าจะขายไปแล้วมั้งนะวันที่ 12 นี้ถึงไปแล้วนะครับ INGRS รับมา 0.94 ครับ Stop loss 0.9 มีโอกาสไป test 1.3 ไหม ชึบ Stop loss วางไว้ 0.9 ได้นะ 0.9 มีโอกาสไป test 1.3 ไหม ยังอีกไกลครับ เดี๋ยวต้องให้ผ่านกรอบนี้ก่อน กรอบนี้ก็มี 1 บาทถ้วนนะฮะ แล้วก็ 1.15 ครับ ที่ต้องผ่านไปได้ก่อนนะครับ อาจารย์เพื่อนครับ ขอสอบถามกรณี BDMS เข้าข่าย descending triangle ใช่ไหมครับ อ่ะ ขอดูนะฮะ มันจะเป็น descending หรือเปล่านะฮะ ต้องเป็น descending ใช่ไหมเออไม่ใช่เลย <laughs> นะ ไม่ใช่ descending triangle เลยนะครับ เป็นอย่างนี้ใช่ไหมที่จะมอง เป็นอย่างนี้เนาะนะครับ กรอบนี้ยังไม่ใช่นะครับ โอเค SCB กราฟแบบนี้ถือว่ากำลังพักตัวใช่ไหมน่าจะใช่ครับ AIE ทุน 6.09 ถือต่อได้ไหมคะ ธีมในการถือคืออะไร stop loss 5.36 ครับ AH แนวต้านเท่าไหร่คะอาจารย์พืช AH แนวโอ้โห แนวต้านใกล้สุดคือ 21.4 ครับ PTEP stop loss 118 ใช่ไหมครับ และต้านเท่าไหร่ครับ ทุน 124 124นี่ทุนไม่ดีนะครับไปจั่วเอาหัวดอยเลยเห็นไหมในกรอบเนี้ยทั้งกรอบเลยนะครับทั้งกรอบนี้เลยตั้งแต่เดือน8นะครับราคาสูงสุดคือ124นะครับคือทุนเรา พอดีพอดีใช่ไหมทุน124นะครับ stop loss 118ได้ครับนะ stop loss ใช้ตรงนี้ก็ได้ แต่ก็ ติงนิดนึงนะ สำหรับทุนที่เราไปไล่ราคามาเนี่ยบอกแล้วนะครับว่า เราไม่ควรที่จะไล่ราคาหุ้นนะแล้วเนี่ยมันใกล้แนวต้านมากแนวต้านมันแค่125นะครับคุณจะไปขายให้ใครนะเวลาซื้อหุ้นก็ต้องคิดถึงเวลาที่เราขายด้วยนะครับ KSL ทุน 3.68 ตั้ง stop loss 4.16 ได้ไหม stop loss ตอนนี้วางไว้ที่ 4.16 ก็คือ ตรงนี้เลยเหรอ โอ้โห ไม่ stop loss ไปเลยเหรอครับถ้าจะวางสักขนาดนี้นั้นน่าจะ stop loss ไปเลยนะครับ นะแต่ตรงนี้ก็เริ่มไม่สวยแล้วก็อาจจะพิจารณา ล็อกกำไรก่อนก็ได้ครับ อาจารย์ครับ Smart Stop Loss 1.15 ใช้ได้เปล่าครับ1.15ไม่ได้ครับต้องใช้ตัวนี้ครับ 1.12 ครับผม โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับก็มี SVT รบกวนถามแนวรับครับ SVT เนี่ยมันเป็นหุ้นเกิดใหม่นะ นี่มันมีแค่นี้เอง มันมีแค่นี้เองมันไม่รู้จะดูยังไงนะครับต่อให้ดูระดับนาทีก็อาจจะลำบากนะค่อนข้างลำบากแนวรับที่ชัดเจนตรงนี้ นะก็มีแค่ตรงนี้แหละประมาณ 5.5 ซึ่ง ถ้าจะดูในระดับนาทีคุณก็ต้องเฝ้าทั้งวันนะครับว่ามันจะลงมาถึงแต่มีจังหวะให้ซื้อเมื่อไหร่นะแนะนำว่าถ้ายังเป็นมือใหม่อยู่ก็ลองไปดูหุ้นที่มันมีการเทรดมาสักพักหนึ่งแล้วนะอย่างน้อยๆก็ปีหนึ่งนะครับ อันนี้เอาไว้เล่น day trade น่าจะ ได้ดีกว่าเนาะนะคำถามก็มีประมาณนี้บางคำถามผมอาจจะข้ามไป นะโดยที่ผมเองก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับเพราะว่ามันเลื่อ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 นลงมาอย่างเงี้ยเนาะ นะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคำถามที่ไม่ได้ตอบแล้วก็ขอขอบคุณคอมเมนต์ทั้งหมด100คอมเมนต์ที่พูดคุยกันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับเวลาที่เรามีคอร์สหุ้นอะไรขึ้นมาเนี่ยอย่าลืม add ไลน์เข้ามานะครับ LINE Money Hero นะครับเพราะว่าหลายท่านที่เข้ามาแล้วก็แบบว่าเอ้ย add ไลน์เข้ามาช้าตอนนี้ปิดรับแล้วเหรออะไรเงี้ยคือ ลักษณะของคอร์สเราเนี่ยมันจะเป็นคอร์สสดทั้งหมดเลยนะครับคือเป็นการ stream สดนะครับแล้วก็ดูหน้างานกันสดๆเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาหลัง ที่เราปิดรับไปแล้วเราจะไม่รับคือคุณจะต้องไปรอรุ่นถัดไป เลยนะฮะซึ่งรุ่นถัดไปอย่างมาราธอนเนี่ยรุ่น 7 เนี่ยก็ต้องไปรอต้นปี 65 เลยนะครับ อาจจะเป็นมกราหรือกุมภา ประมาณนี้เรายังไม่ได้ plan เนาะแต่ถ้าเกิด plan ทุกอย่างแล้วอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะมาประกาศให้ดูก็ทุกอย่างจะอยู่ใน LINE นะครับแอดนะครับพิมพ์คำว่า @moneyhero ไม่ต้องเว้นวรรคนะเหมือนกับที่โชว์ตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะอ่ะสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย